ยไม่ใช่ตรงนี้สิ ผิด นี่ผมมันเซนเตย่านะ วาง สร้าง ขอตัวฟ้าก่อน จะไปสร้างบ้านที่อื่นนะครับ ต่อไปกันเลย ว่าจะ pickaxe นี้จะพังนะครับ ผมจะขุดต่อไป ต่อไป ต่อไปเลย ต่อไปเลยนะครับ นี่ก็จะหักแล้วก็จะหมดนะครับ ต่อไป ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ดีทางบ้านมีเสียงรบกวนนะครับ เอาละแค่นี้ก็ สนุกดีสักเยอะ ไปเลย ไป ไม่ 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 สวัสดีหมู ไม่เป็นไรอยู่ดีก็เดินเฉยเลย มาเอาโต๊ะคราฟมาวาง วางเซ่ วางเซ่ แหลกนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมแหลก
สามแล้วก็หนึ่งแล้วถึงจะมาสองใช่ไหม นี่ก็เลยปีนี้ก็เลยสักสองคิดว่า
เอานี้มา
สองอะเป็น
ขวาน
แล้วก็ทีเนี้ยคนที่สอง คนที่สอง แล้วที่เหลือเป็นหนึ่ง
ทางบ้านอาจจะมีเสียงรบกวน แม่คุยกับพี่อยู่ เป็นอะไรกันไม่รู้ ทะเลาะกันนะ แม่กลับไปแล้วนะครับ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่ ด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและ
เสื้อขาว
ขอให้ มีความสุขไปเที่ยวที่ไหนกัน ด้วยนะครับ ผมก็ได้ไปเที่ยว
นมเดี๋ยวรอนี่เดี๋ยวรอนี่
อันนี้ผมไปเที่ยว ผมรอแม่นะ อาบน้ำอยู่ เลยมานั่ง แคสเกมรอ ตัดต้นไม้ เดี๋ยวจะซักจะมืดแล้ว ยุงกัดเหรอ ตอนแรกจะสร้างบ้านเล็กไปก่อนนะครับ
เป็นไงบ้างเนี่ย
สร้างตรงนี้ไปก่อน
เป็นไง อายุสอง
เราจะมืดแล้วครับ
มีปีแล้วเนี่ย เราถามบอลเลนเนี่ยเรื่องนะ บอลเลนไม่ได้ถามเอ๊ะ
อ้าว โอเคที เป็น
พี่น้อง
ยุงกัดเลย ยุงโคตรเยอะเลย
แยกกันเรื่องใช้ แม่สุมาคอยเขาจะต้องใช้อ่ะ แม่ก็แต่งตัว
โอ้ยยุงกัด วางบล็อกไม้เร็ว จะมืดแล้ว
น้องปอนกำลังหาแฟนใหม่ มาขอแฟนใหม่
วาง จะมืดแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรวะ
โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นที่สุดเลย ตัดไม้ต่อกัน โอ้ยโอ้ย ตัดไม้ต่อมันเอ้ยไม่ใช่ตัดไม้สิสร้างบ้านต่อ
ของพี่ปะ
โอ้ยอีกอะ
ของพ่อที่ติด
ทางผิดอีก
ของพ่อใช่ไหม ไม่ใช่
โอ้ย สร้างบ้านผิดอีกแล้ว ผมว่าแป๊บนึงผมขอเปลี่ยนอะไรก่อน มันเล่นยากจังเลย ไม่ต้องอย่างนี้ เล่นง่ายๆเลย แป๊บหนึ่งนะ ขอเกาอ่ะยุงมันเยอะ สร้างหลังคาก่อน เดี๋ยวสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่สไปเดอร์แมน เดี๋ยวแมงมุมมา โอ้ยโอ้ยมืด มืดมืด มืดจุง เฮ้ย นี่นะ ชอ วิชา วิชาเนี่ยบ้านผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวสร้างกล่องก่อน สร้างเตา นี่ กล่องอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงกล่อง เก็บหินไว้ไปขุดหินต่อดีกว่า ก็ตัดไม้ โอ้จะมืดแล้ว ไม่ ขอปกป้องพันมัน เชือกเชือกหนึ่งได้ดาบแล้ว แค่ดาบอะไรก็พอแล้ว ชอบ มาตัวไหนรอดมา เข้ามาทั้งหมดเลยเข้ามา ไม่กลัวหรอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย Come on baby Come on อะไรล่ะ มามามาเลยมาเลยมา เจอแกะเจอแกะ ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน แกะอย่างนี้สิแกะอย่างนี้ ชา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  ตายตายตาย เข้าเข้า เฮ้ยตีไม่โดน ตีไม่โดนก็ได้แหลกแหลกโอ้ยโอ้ยแหลก โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าหนี อย่าหนีฉัน อันนี้ฉันน้อย โอ้ได้เนื้อสามรอบสามอันสามชิ้น
จะไปใช่ไหม
แหม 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 กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวเพิ่งกลับดีกว่า แหมทำละ
ตามไป
มันแหมนั่นแหม เล่นต่อเลย ไหนไม่มี monster เกิดเลยวะ ผมปิดแล้วเนี่ย ไอ้ monster เลย กระจอกจุง อยู่ไหนแล้ว Headshot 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 หมูมากเลย หมูฟ้ามันแล้วมันสู้ไม่ได้หรอก มันกระจอก ไหนว่าไม่เห็นมี monster เกิด จอกว่ะ มันเอาแกะสองตัวนั้น ชาชาชาจะได้เอาไปนอน จะจบคลิปซะแล้ว ก็จะจบคลิปแล้วนะครับ เออไม่กี่นาที ก็ครับเด็กน้องก็ จบคลิปละ ชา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  ไปไหนแล้วเรามันชอบหนีมันชอบแหลกด้วยแหละ ครับยังไงขอเรียน เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า
17
ไหนว่า ไอ้แกะน้อยเอ้ย ถ้าทางอาจจะแหลกนะ
ไม่ได้
ชิบชิบมาคามอนชาชาชา อ่ะ ตีไม่โดน